ใบฟางวันนี้เรามาทำอะไรอ่ะ
วันนี้เรามาเล่นเกมหนีโครงกระดูกคุณครูดีกว่า
นายฝันร้ายปะโรงเรียนฝันร้าย
โรงเรียนในฝันหลายไอ้เพื่อนแล้วมึงมาทำไมตอนนี้
เฮ้ยเนี่ยนายฝันร้ายมาแล้ว น่ากลัวมากเลยอ่ะนายฝันร้ายอ่ะต้องหนีเราต้องหนี
วิ่งแล้วอย่าว่า
เราจะหนีไปทางไหนดี
เดี๋ยว
โอ้โห อุ้ยมาแล้วมาแล้วนายฝันร้ายมาแล้ว
มันไล่มันไล่
ไปทางไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้ยหนีรอดไหมเนี่ยตุยเลยหนีไม่รอด
ครั้งที่สามครั้งครั้งที่สามจะรอดไหมอ่ะ
โดนนายฝันร้ายจับเอาใหม่แก้ตัวใหม่
อืม
เราหาทางออกไม่เจออะ
เดี๋ยวก็
ไม่รู้จะไปทางไหนเลย ไปทางไหนดี
ทางนี้ดีกว่า มันจะตามมาไหมไม่ไม่มา มันเจอช้า
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวนายฝันร้ายก็จะมาไล่เราอีกถ้าเราหาทางออกไม่เจอสักทีนี่ไงเจอแล้วไปทางนี้ดีกว่าอู้ตกเลยอ่ะตกลงไปในปล่องแอร์ นี่พัดลมดูดอากาศดูดเราลงมาหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อน ไม่รู้ดิ
จู
ดู
โดดเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่เราต้องเดินเดินผ่านไอ้นี่ไป
โอเค
ใช่เราเดินบนอะไรมันคืออะไรเนี่ยเหล็กอะไรอ่ะ
เหล็กอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้อันนี้มันคือท่อระบายน้ำพ่อรู้จักเหรอ
เหรอ
ใช่
ท่อระบายน้ำใช่ไหมถ้า
ใช่
ถ้าเราเดินตกก็ตุยเลย นี่เราต้องหากล่องมาเรียงเพื่อเราเราจะข้าม
โอเค เว้ย นี่ปุ่มอะไรอ่ะ
ปุ่มอะไรลองกดดูสิ
เอ้า ทำไมฟังอย่างเงี้ย
<laughs>
เอ้า
เฮ้ยทำไมมือเป็นอย่างนี้
เอ้าจะถืออะไรวะเนี่ย
มืออยู่ท่ายกกล่องเลยอ่ะ
เอ้าถืออะไรวะเนี่ยไปฟังถืออะไรอ่ะ
เอากล่องมาเรียงกันเพื่อกล่องมาเรียงกันเพื่อที่เราจะปีนขึ้นไง
เอ้าแล้วมือไปฟังอะไรเนี่ย
เออมือมันอยู่ในท่ายกกล่อง <laughs> เนี่ยมือค้างเลย <laughs> อันนี้ไม่ใช่นิ้วล็อกอันนี้คือมือล็อก
เอาเหรอ
ใช่ เออวางไว้แล้วก็โดดนี่โดดอุ๊ยไม่ไม่ได้
กระโดดเอ้ยกระโดดไม่ได้
นี่ไงข้ามได้แล้ว
เอ้าแล้วมือไปฟังเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่มือล็อก โอ้ย โอ
เอ้า
้
เอาแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนไม่อยู่อะไรตรงนั้นน่ะ
ย นี่อุ้ย
อะ
ตุยเลย
เอ้าอุตส่าห์
ว่าจะเดินบนท่อ ตกท่อได้ยังไงเนี่ย
เอาไม่ได้
นี่เราต้องเดินบนท่อ
โอเคกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ หายหายมือล็อกแล้วใช่ไหม
ใช่
เราจะตกท่อไหมเนี่ย
ไม่ตกหรอกหน้าจะตกเข้าไป
เราต้องเดินช้าๆ ดึมดึมดึม
อุ้ย กระดึ๊บ
กระดึบกระโดด ระวังกระโดด
ปากปากใครวะเนี่ย
มันคืออะไรเป็นหยักๆเหมือนฟันมนุษย์เลย
อ๋อมันรู้แล้วอันนี้มันหนามอันนี้มันหนามแหลม
กระโดด เหรอ
ใช่
ดึงคันโยก
นึกขันโยกก่อน
แพมแพม
ชว ง เอ้าแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนไม่โยนอะไรตรงนั้นอ่ะ
เออเพื่อนกำลังตามมานี่ไง
เอาแล้วเพื่อนยังไม่ได้กดปุ่มเลยเพื่อน
กระโด ด กลับไปกดปุ่มก่อนนี่ไง
เอาไว้ฟังขอดูเพื่อนก่อน
นี่ไงเพื่อนไปกดปุ่มละ
เอาแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนมาตรงนี้
กระโดด
แล้วเพื่อนฉันขอไปก่อนนะบ๊ายบายเพื่อน
ไปแล้วตามไม้ทันนะเพื่อน
อือ โอเค
โดด
กระโดดแหละ
โดดนี่เป็นไง
เอาเพื่อนอยู่ข้างหลังแล้วเพื่อนตามไปฟังมาตามแทนผู้หญิงแทน
เออจะตามทันไหมเล่าเนี่ยขึ้นบันไดก่อนโอ้โห เป็นบันไดอย่างคล่องแคล่ว
เพื่อนค่อยค่อยตามฉันมานะโอเค
อุ้ย ทำไมมันน่ากลัวจังอ่ะอุ้ยให้เพื่อนนำไปก่อนเลยมันกลัว
ตกใจ
ไม่กล้าไปคนเดียวให้เพื่อนไปก่อน
ต้องต้องให้เพื่อนนำไปฟังกลัว
ใช่ มันน่ากลัวมาก
เอ้าแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนจำทางไม่ได้อีก
อืม
ต้องให้ผู้หญิงนำแทนเพราะเพื่อนถึงจะรู้
อืม อ้าวเพื่อนไปไหนอ่ะหายหาย
หาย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 
หายหายมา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 หายหาย ผุบผุบโผล่โผล่อยู่ได้เพื่อน
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนนำและเพื่อนนำและ
ไปทางไหนเนี่ย
นี่ไงลูกศรสีเขียวไปเขาบอกว่าเขาบอกทางตรงเนี้ย
ใช่
มันนี่นี่
เรา เราต้องอุ้ยระวังกับดักนะ
กับดัก
ตุยเลย พูดไม่ขาดคำ
อย่าเพื่อน อย่าเพื่อนไปอย่าเพื่อนไปดูตรงอย่าเพื่อนไปโดนตรงข้างหน้านั่นไง
ตุยจนได้ นั่นเพื่อนก็โดนเหมือนกัน
<laughs> เพื่อนโดนแทนผู้หญิงแทนเลย <laughs>
ไปแล้วนะเพื่อนบายบาย
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันตาม
ฉันจะไปก่อนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันตามเธอมาเอง
อุ้ย เลเซอร์ระวังระวังต้องกระโดดดีๆอุ้ย
เลเซอร์ ระวังเอาแล้วตู้อะไรมันอยู่ตรงนั้นอ่ะไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน
เพื่อนอยู่ด่านนี้ด้วย
เอ้า
อุ้ยตุยเลย
โอ้ยมีเพื่อนขบสีเหลือง
เขาห้ามชนไอ้นี่ชนแล้วตุยเลย
อันนี้อันนี้มันซอมบี้ใช่ไหม
ใช่
คุณครูเลี้ยงไว้ใช่ไหม
อุ้ยเนี่ยห้ามโดนถ้าโดนแล้วมันจะตุย
พ่อคุณคุณครูเลี้ยงไว้ใช่ไหม
ใช่ของนายฝันร้าย
โรงเรียนฝันลาใช่ไหม
ใช่นี่คือโรงเรียนฝันร้าย มันเป็นมันเป็นโลกแห่งความฝันอุ้ยโอ้ยตกตกตกตีลังกา
ว้า <laughs> ตีลังกาห้าหารเลย
อืม ลงยิม
ลองเยี่ยมเขาบอกว่ามันจะมีคุณครูมา
เหรอ
ใช่เราต้องกดปุ่มถามอัน
อุ้ยมาแล้วนี่ไง
คุณครูคุณครู
เออ
มันจะมีแมงสาบมาด้วยนะ
เหรอ
ใช่
เราต้องทั้งหนีด้วยทั้งหาปุ่มด้วยเราจะทำได้ไหมเนี่ย
เราเราไปกดปุ่มสามอันล่ะเราจะ
เอ้ยปุ่มเดียวอยู่เลยอะ
เราเราเราก็จะเจอแมง
นี่ไงนี่ไงปุ่มหนึ่งสองแล้วเร็วๆอุ้ยอุ้ย
เอ้าแล้ว แล้วครูแล้วครูนะแล้วครูแล้ว
นายฝันร้ายก็ไล่เราเนี่ย
แล้วคุณครูไม่ตามไม่ได้ไง
ใช่นายฝันร้ายไล่ตามเราเราจะกดปุ่มทันไหมเนี่ย
เออ
นี่ไงครบสามปุ่มอุ้ยอุ้ยจะจับเราได้แล้ว หนีสิหนีหนีโดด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  อุ้ยแมลงสาบ
นั่นไงว่าและ
เฮ้ย
ยังพูดไม่ได้ขาดคำ
แมลงสาบจะกัดขาแล้วเมื่อกี้เนี่ยเกือบโดนกระโดด
ก็คุณครูเลี้ยงไว้ยังไม่ใช่
เหรอ แมลงสาบของนายฝันร้ายหรือเปล่า
นี่
โดดโอ้โห โอ้โห โอ้โห
คุณครูเลี้ยงไว้ใช่ไหม
เออทำไมเราวิ่งไวจังเนี่ยอุ้ย
วี
โอ้โหโอ้โห
วีเลเซอร์
โอ้โห
ถ้าอันนี้พี่โฟนเล่นอันนี้พี่โฟนเล่นให้
ตุย ตุยเลยทำไมเราวิ่งไวได้
แล้วถ้าไปฟังถ้าไปฟัง
ด่านเนี้ย อุ้ย
ถ้าครั้งสุดท้ายพี่โฟนตัวไปฟังให้ไปฟังเล่นแทน
กระโดด กระโดด
กระโดดกระโดด กระโดด กระโดดกระโดด
นี่ทำไมเราวิ่งไวอ่ะ
โดดกระโดด กระโดดก็เรา
ทำไมเราวิ่งไวเนี่ย
ก็ก็ก็เราก็มันเป็น speed อ่ะ
เหรอ
ใช่
เนี่ยโอ้โหวิ่งไวมากอ่ะ
นี่ไงไปฟังกระโดดฐานแน่ อะ ให้ไปโฟนเล่นแทน
ไอเนี้ยมันผุนะเราต้องเดินช้าๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันผุโอ้โห อุ้ย เนี่ยมันผุมันผุโอ้โห เกือบตก
เอ้าทำไมเราวิ่งเร็วอ่ะ
อืมทำไมเราวิ่งเร็วงงมากเลยเนี่ย
เออ
เราไปโดนอะไรมาทำไมทำให้เราวิ่งเร็วได้เฮ้ย
อ๋อต้อง
นายฝันร้ายมาแล้วยิง ด่านนี้เราต้องสู้กับนายฝันร้าย
เออ
ให้นายฝันร้ายตุย เราถึงจะหนีรอดอุ้ย
มันชื่อครู
มันปล่อยแสงเลเซอร์ด้วย
มันมันชื่อครูครูไอฝันย้ายใช่ไหม
ใช่ชื่อว่า มิสเตอร์ฝันร้าย
มิสเตอร์ฝันย้ายใช่ไหม
ใช่เราต้องหนีให้ได้เดี๋ยวเรื่องเนี่ยมันปล่อยเลเซอร์ใส่เราด้วย
มันจะยิงเราให้เราตัวแตกใช่ไหม
ใช่เราต้องยิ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 งอุ้ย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 มาแล้ว อุ้ยอุ้ยเนี่ยปล่อยเลเซอร์ใส่อีกแล้ววะ
ถ้ามันมันปล่อยเลเซอร์ตลอดเลยอ่ะมันทำมันมันแกล้งให้เราตุยใช่ไหม
อุ้ยมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ ใช่
ส่วน
โอ้โหโอ้โห
อาตุยอ่ะ
ไหนอ่ะนี่ไงมาแล้วยิง โอ้โหโอ้โห
โดนโดนจะโดนไหมเนี่ยครั้งนี้
ใช่โอ้โหปล่อยเลเซอร์ใส่เราอ่ะ
<laughs>
เราต้องวิ่งหนีวิ่งหนีแล้วก็ยิงไปด้วย
มันทำมืออย่างเงี้ยพ่อดู
อืม
มันยิงใส่เราอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่เราต้องวิ่งหนีไปด้วยยิงไปด้วยเนี่ยดูดิดูดิยิงใส่เรารัวๆเลยอ่ะ
ใช่มันไปไกลเอาแกตุยแล้วสว้
เย ชนะแล้ว
วิอันเชี่ยอ่ะ
เราต้องรีบหนีขึ้นรถ มีรถมารับเรา
<laughs> รถโรงเรี้ยนใช่ไหม
โอ ใช่ นี่ เดินชมวิวรอบรถก่อน
โอ้มีต้นไม้เยอะ
โอ้ ต้นไม้มีอะไรเนี่ย
ต้นไม้เยอะเลยอ่ะ
ว้าชมวิว
มันต้น มันต้นคริสต์มาสเลย
อุ้ย รถมันยกล้ออ่ะดูดิ
<laughs>
รถบัสมันยกล้อได้อ่ะเนี่ย
ยกล้อ
โอ้โห
เว้ย
อุ้ยตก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  เย้ชนะแล้ว
ขี้เหร่ ขี้เหร่ขี้เหร่ขี้เหร่
หนีออกจากโรงเรียนฝันร้ายได้แล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่
มันคือโรงเรียนแห่งฝันร้าย เราหนีออกมาได้แล้วดีใจจังเลย เราจะทำอะไรกันดีเนี่ย เราดีใจมากเลยนะ
ยิงรถดีกว่า
อุ้ยยิงทำไมอ่ะ
ก็อยากยิงเอา
โอ้โห
ยิงต้นไม้
บายบาย